ประชุมหมู่บ้านประจำเดือน โอ้หมา
ขี้มันถึงนักกันเดียว
หมากับม้านี่
ขี้มันถึงนักน้อยเดียวน้อยเดียวเลย
หมากับม้ารวมประชุมเลย
ขี้มีนักนักเขาหลับขี้สูงมากทำเนี่ย
อืม
น้อย ได้ว่ามันใครมีอาหารใครยัง
ก็ว่า
เนาะ
มีนักก็ดู
หันมันก็
น้อยเดียวน้อยเดียวลงเลยว่า
เป็นย่าง
เจ้าของมัน
แต่ว่า เขาไปได้ที่แรกที่ได้
นั่น ไปคนเจ้าของมัน
ไปดักแล้ว โอ้ก็เป็นดอนที่ได้ป่าเนี่ยวันนี้
อืม มาแล้วมาแล้ว
หลากเอาแหน่งไปล้อม
เราขอให้ขอ
ได้ติ๊กติ๊กเนี่ย
เออวันนี้เขาใส่วิธีไหมบัดนี้
ให้ อืม
ใจวิธีใหม่
นั่น นั่น
รอบแล้วเขาไล่ก่อน
ได้ก็
นั่น
ไล่มันก่อน
ไล่ก็
เออไล่น้ำฟังน้ำนี้
โอ้ดูพัด
มันมา
มีนักๆนะ
ประชุมด้วยนะหมา
โอ้ใส่ปุ๊บนี่มันติ๊กละ
เออเขาหูเลยว่า
เอาบ่ได้ไล่มันก่อนเนาะ
เออเขาความไปนี่ตึ๊บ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 เลย
เออล้อมปุ๊บนี่มัน ติ๊กอย่างละถ้ามีนักๆก็ ถ้ามันเป็นหมูมันอยู่ในหันละ
มีแหน่งลงทุนซื้อแหน่งน้ำเขา
140 130หัว
เพื่อ
มันก้อยเนี่ย
เออเดี๋ยวผม
แหน่งน้อยสั้นนี่นะ
ครับเอาแหน่งหน่อยนะ
เนาะ
เอาน้ำเกินเกินตื่นตื่นน้ำฟังที่ลุง
ตื่น
ไม่งั้น ต้องเอาแหน่ง
บ้านมันได้สักตัวว่า ปล่อยกาน่ะมันนน
เออกันลาว่าบ่ได้นั่นน่ะมันจะได้แบบว่า
เออ โอ้
บ้านเกิดบ้านเนี้ย
วานแห
แต่ว่านบ่ได้กับบ่ได้เที่ยน่ะ
บ้านนั่นก็บ่ได้บ่หลงบ่ดอนก็บ่ได้
เออบ่ได้น่ะ แต่บ่ได้กับบ่ได้อีหลีน่ะ
แจบไฟแจบมัน
เออแม่น
ไปเละไปเล้งอย่างเฮานั่น
หมาเนี่ย
ไล่
ถ่ายทอดสด
มันยังว่าหมา
หมามาประชุมแม่ หมามาประชุมเคยหันก็อ๋อ มาโตเจ้าคนเนี่ยนอนดูหน่อย ไล่ก็อ๋อ
เออ
มันมาเข้าร่วมประการประชุมอ่ะ
ดี
มีส่วนร่วมเนี่ย
มันจะเส้นชื่อกันนะ
<laughs> เข็นมาแล้วลูก
เส้นมาแล้วดู
<laughs> ถอยโกนแหงมไปแล้ว นั่น แต่นอนรอฟัง
แต่ว่าเก็บผักขี้กวางได้อีเหรอ
ไปยัง
เอาใส่กระสัง
พักยังก่อน
หมเนี่ยป่าเนี่ยแล้วหมดเนี่ย
พักยัง
พักขี้ขวง
ขี้กวางผักขี้กวาง
จัก
จัก
พักขี้ขวงพักขี้ขม
มันขมๆซะหน่อย
อยู่ในแบบอยู่ในป่า
อยู่ข้างเทียน ที่ดุนได้ป่ากินมัน
เนี่ย มีอยู่ข้างบนน่ะ ติดตั้งเหรอ
นะ
บรรยายพร้อม
ที่ผิด แนวลงสาธารณะ คือว่า ก๋างสังคมมัน
ได้เงินแล้ว
ยูทูบมา
บัญชีเท่าไหร่แล้ว หลายล้านแล้วมั้ง
<laughs> แสนสาหัสแล้ว
หลักแสนอยู่เนี่ย
<laughs>
แล้วมึงบ่ได้เข้านั่นสิ
ยัง
ลงคนเฒ่าสิ
อ้าว อย่าเข้าลูก
เฮ้ย บ่
แค่ไอ้นั่นกัน นักหนาเจ้านี้หรอวะ
ไหน
อสม. นั่น
ไปนักหมาวะนี่ เงินเดือนคนเฒ่า
จะห้ามมาเข้าไอ้
เข้า
อ๋อ ไอ้ อสม. เลย ไอ้ ธ.ก.ส. เลย มีเงินสู้มันแล้ว
เออ ของมีเงินสูง
เงินเดือนคนเฒ่าเขาได้เสี้ยงหยัง เขาได้เงินเดือน
เนี่ย ปีละ ปี 240 อ่ะ ว่ายัง เดือน 120 อ่ะ
แม่นได้วันนั้น ก็เงินเดือนคนเฒ่าคนที่เขาได้กินเป็นเงิน
คนเฒ่าที่ว่าอายุ 60 อ่ะ บอก
เขาจะเห็น
ที่ลุง ที่ว่าลุงอันนั้นเก็บเดี๋ยวนี้นะ ลุง
เก็บอย่างว่า ลุง อบต. ที่เขาโอนหื้อนั่น อันนั้นมันเงินคน
เออ อันนั้น
สมาชิก
อันนั้นแหละ บอก อบต. ที่ว่าปี 120 ปีเหือ 240 ว่าเงินออมเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเด้อครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย